อุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาอุกอังเอา
โอ้โหนี่นะครับมันนี่ขนาดคุณลาเฟียนี่นะกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันกันนี่นะแค่นี่นะแค่ป่าโอ้โหนี่นะกันนามูลาเฟียปิ๊กปิ๊กปิ๊กจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยธง เขาพูดว่าอะไร
อ๋อเขาบอกวงเราเนี่ยเล่นสนุกมากเขามีความสุขที่ได้ดูวงเราเขา happy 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 มันมากๆเขาชอบ
เฮ้ยแกรู้ภาษาเขาด้วยเหรอ
ผมเดาเอา
โอ้โหเอ้ยนี่คุณพูดไทยได้เปล่าครับแล้วคุณมาทำไมที่นี่เกี่ยวอะไรกับงานนี้ครับ
เขาไม่ให้บอก
อ้าว
งานนี้เป็นงานความลับ แต่ผมต้องขึ้นมาเองครับ
เอาเหรอ ขอให้พูดนี่ก็พูดชัดเลยเนี่ย
พูดชัดกว่าพ่อมึงอีกครับ
อุ้ย
เอา
บ่ต้องไปสนใจผีบ้า ชอบต่อเอาอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาดิดิอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาเฮ้
คัดแค่นี้ก่อนไป